อะไรก็ ดูนักเตะวอร์ม ดาวแต่แล้วก็ ใกล้เวลาแข่งขันแล้ว ที่สนามม.รังสิต ดูน้องๆเล่น ทีมนี้ชายรัก
ข้างนอกสองอันอ่ะแล้วก็ไปหยิบที่นู่นมาอีก3อัน ไวไว
ครับนักกีฬาทั้งสองทีมส่งรายชื่อด้วยครับ
ใครเขียนมาเนี่ย มาหน่อยใครคุณเขียน ไอ้เกมเป็นคนเคลียร์รายชื่อแล้วก็ส่ง